ฮะ
สวัสดีนะคะ
เรียนเหรอ
เด็กๆใช่ค่ะเริ่มเรียนแล้วนะวันนี้วันอะไรคะลูก
วันนี้วัน
อ่า
อังคาร
วันอังคารวันนี้วันอังคารที่เท่าไหร่คะ
ไม่รู้อ่ะ
25
25
25
เดือนอะไรเอ่ย
เดือนอะไรมกอะไร
มกราคม
มกราคม
เออ 2,500อะไร
2500 2565
65เปิดไมค์ไว้ก็ได้นะคะสแตมเดี๋ยวจะได้ตอบคุณครูได้สแตมเปิดไมค์ไว้ก็ได้
โอ้ย
อืม น้องน้องทำอะไรพี่ตองหนูเฉยลูก
น้องทำอะไรเอ่ย
คุณครูจะสอนแล้วน้องอย่ากวนลูก
นะคะวันนี้เป็นวันอังคารที่25มกราคม สัปดาห์นี้
ดูแล้วลูก
หน่วยอะไรคะ
หน่วยอะไร
หน่วยอะไรคะ
หน่วย
หน่ว
หน่วยอะไรลูกจำได้ไหม
ย หน่วย
เนี่ย
สแตมจำได้ไหมคะ
เรียนเราเรียนหน่วยอะไรรู้ไหม
หน่วยกลางวันกลางคืน
ใช่ค่ะใช่กลางวันกลางคืนเมื่อวานคุณครูสอนเนื้อหาของกลางวันไปแล้วใช่ไหมคะได้ดูคลิปไหม
ดูสิก็
ทีนี้เดี๋ยวเรามาเรียนในเนื้อหาของกลางคืนกันค่ะ
จะหมอไป
นะ
โอ๊ย
โอ้ยขอโทษขอโทษค่ะ
ไม่ใช่สองคนนั่งพูดกันนะไม่ได้ยินฉันช่วยอาจารย์ตอบคำถาม
เพราะหน้านี้อ่ะ
ตั้งใจฟังนะลูกพี่น้องอย่าพูดดังนะ
อ่านคือ
ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราเรียนในหน่วยของกลางวันกลางคืน
กลางคืนจะมีฟ้ามืดมา
ใช่ค่ะกลางวันก็จะมีแสงจากพระอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ฟ้ามืด
น้องน้อง
ส่วนกลางคืนจะมีดวงดาว
น้องอย่ากวน
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะอยู่ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยกลางวันกลางคืนนะคะ
เหมือนที่ทำชิ้นหน่อยแล้วเลยโอ้โห
เอาไปคืนมา
อืม
เต็มหม้อ
ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าเนื้อหาการคุณครูมีคำคล้องจองมาให้เด็กๆท่อง
สุดยอด ต้องฟังคุณอีกหนึ่ง
เอาไปคุณครูของคุณครู
คำคล้องจองชื่อว่าดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ พูดตามเลยค่ะดวงอาทิตย์ดวงจันทร์
ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์
โอเคดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน
ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน
ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน
ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน
ข้างแรมนั้นเดือนดับ
น้อง อย่าแกล้งพี่ตอง
ข้างแรมนั้นเดือนดับ
ข้างแรงงั้งเดืองดาด
ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น
ดาบ ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น
ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น
ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น
ฉันก็ตื่นพร้อมกัน
ฉันก็ตื่นพร้อมกัน
อีกรอบหนึ่งนะคะ ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน
แม่ถือให้
ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน
ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน
ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน
ข้างแรมนั้นเดือนดับ
ท่านแลนั้นเดือนดับ
ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น
ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น
ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น
ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น
ฉันก็ตื่นพร้อมกัน
ฉันก็ตื่นพร้อมกัน
จำได้ปะจำได้ไหมคะ
จำได้
ค่ะด้วยสิ
ลองสิ
จำได้ค่ะ
ดวงอาทิตย์นั้นอยู่กลางวัน อีกรอบนึงแล้ว
ดวงอาทิตย์นั้นอยู่ กลางวัน
ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน
พูดชัด
ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน
ข้างแรมนั้นเดือนดับ
ข้างแรงนั้นเดือนดับ
ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น
ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น
ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น
ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น
ฉันก็ตื่นพร้อมกัน
ฉันก็ตื่นพร้อมกัน
จำได้ปะ จำได้ไหมคะ
จำได้
ไหน
จำ
ๆอยู่
ลองสิคะ
ได้ค่ะ
แถว
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์
อยู่อะไร
อยู่อะไรคะ
อยู่อยู่
อยู่กลาง
อยู่กลางวัน
อ๋อ
ดวงอาทิตย์อยู่กลางวัน
ดวงจันทร์
ดวงจันทร์นั้น
ดวงจันทร์นั้นอยู่กลางคืน
เก่งมากข้างแรมนั้นเดือนดับ
ทางแรงนั้นเชิงดับ
ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น
ดวงจันทร์ลับไปที่อื่น
ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น
ตอนเช้าอาทิตย์ขึ้น
ฉันก็ตื่นพร้อมกัน
ฉันก็ตื่นพร้อมกัน
โอเค เดี๋ยวเอาไว้หัดท่องนะคะคำคล้องจองนี้รู้ปะ เอาละทีนี้เรามาเรียนเนื้อหากลางวันกลางคืนกัน
โอเค
เดี๋ยวก่อนดูคุณครูก่อน
แล้ว ความหมายของกลางคืนนะคะคือระยะเวลาตั้งแต่หัวค่ำถึงยามรุ่งซึ่ง มีแสงอาทิตย์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ใช่ค่ะกลางคืนจะไม่มีแสงของพระอาทิตย์แล้ว
โอ้ยออก
ต่อไป อันนี้คื
เอาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ออะไรคะ
ดวงจันทร์
ใช่ค่ะหนูคือดวงจันทร์ เขาบอกว่าลักษณะดวงจันทร์นะคะมีทรงอะไรคะเนี่ย
เป็น ทรง
หวยตองเหรอเนี่ย
มันจะมีมันแบบรูๆทรง
ทรงกลมหรอก
วงกลม
กลม
ใช่ค่ะ มีลักษณะเป็นวงเป็นลักษณะของทรงกลม
อามาขอหวยหน่อย
มีสีขาวหรือสีเทา ส่องแสงสว่างเล็กน้อย
สีเทา
อืม
สองแสงข้างหลังน้อย
ขอกินน้ำหน่อย
ผิวเป็นยังไงคะ เรียบหรือว่าขรุขระ
ผิวมันขรุ ผิวมันขรุขระมันจะเป็นฝุ่นอ่ะ
ใช่ค่ะ ผิวมันขรุขระมีหลุมอยู่เต็มเลย ลักษณะง่ายๆของดวงจันทร์คือทรงกลม มีสีขาวเทา ส่องแสงสว่างเล็กน้อย ผิวขรุขระมีหลุมนะคะ ในบางครั้งดวงจันทร์ก็มีแค่ครึ่งดวง หรือเราเรียกกันว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแบบนี้
โอ๊ย
เอาละค่ะ ต่อไป
ต้องถือเอาพีนิ้วเลย
ความแตกต่างของกลางวันและกลางคืน กลางคืนเป็นยังไงนะ
กลางคืน
บนท้อง ทำไมคะกลางคืนเป็นยังไงจะมีดวงจันทร์และดวงดาวเสมอ
เป็นไง
ตอนกลางวันมีดวงจันทร์ไหมคะ
ไม่มี
และมีดาวไหมคะ
ไม่มี
ใช่ ดวงจันทร์และ
มีแต่แสงแดด
ใช่ค่ะ ดวงจันทร์และดวงดาวจะมาตอนกลางคืนเสมอ
เวลาเกิด
มีแสงสว่างเล็กน้อย
พูดข้าวกินเก่ง
กลางคืนท้องฟ้าจะมืด
สว่าง
มองไม่ชัดเจน
โอ้
อากาศเย็นลง แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เด็กๆต้องการพักผ่อนใช่ไหมคะ มีใครออกไปวิ่งตอนกลางคืนไหมคะ
ใช่ค่ะ นอนหลับแล้วก็เย็น
ดึกๆออก
ไม่มี
เนาะตอนกลางคืนเราต้องพักผ่อน
กลับมาแล้ว
กิจ
ไม่ใช่
ช่วงเวลากลางคืน ดูนะ มีกิจกรรมอะไรกันบ้าง
มันอากาศ
น้อง ลองเรียนอยู่ลูก
กิจวัตรประจำวันในเวลากลางคืนนะคะเด็กๆ
ตอนกลางคืนเราทำอะไรบ้าง
ตอนกลางคืนเราดูโทรทัศน์ดูหนัง
อะไรบ้าง ใช่ค่ะ
แล้วก็ พอดูหนังจบก็เข้านอน
ดูทีวี บางคนรับประทานอาหารตอนเย็นหรือตอนมืดใช่ไหมคะ เมื่อรับประทานอาหารเย็นเสร็จแล้วต้อง
ใช่ค่ะ ไปต้องไปอาบน้ำ
อาบน้ำ อาบน้ำ แล้วอะไรอีกคะเนี่ย
เออ
แปรง
แปรงฟัน
แปรงฟัน
แล้วก็
แล้วก็แปรงฟันเสร็จก็เข้านอน
เข้านอนใช่ค่ะ อันนี้คือกิจวัตรประจำวันเวลากลางคืน
กลางวันอยู่ไหนเนี่ย
อุ๊ย
เอาวันนี้เราเรียนกลางคืน
สัตว์ที่หากินตอนกลางคืนเด็กๆคิดว่ามีตัวอะไรบ้างคะ
กลางวันเราเรียนแล้วไงเมื่อวาน สัตว์ที่หากินตอนกลางคืนพี่ตอง
มีอะไร
สัตว์ที่หากินตอนกลางคืน
ที่มันออกมาตอนกลางคืน
ติ๊กตักติ๊กตัก
นึกได้ไหม
เออจระเข้ป่ะ
เฮ้ย
ลองดูอุ๊ยนี่ตัวอะไรคะ
หมาป่า
หมา
หมาป่า
ป่าออกหากินเวลากลางคืนแล้วเนี่ยคะ
อืม
แล้วก็กบ
กบ
กบ
กบออกมาจับอะไรกินคะ
ก็
กบกินอะไร
กบออกมาจาก
อะไรอะ
จับแมลง
แมลง
กินเป็นอาหารแล้วเนี่ยคะตัวอะไรเอ่ย
ค้างคาวดูดเลือดได้นะ
<laughs> ค้างคาวจะออกมาดูดเลือดตอนกลางคืน อันนี้
นกคู
นกอะไรคะ
นกคู
นก
นกคู
พูดชัดๆสิลูก
นกฮูก
นกคู
ตาโตก็จะออกมาหาอาหารตอนกลาง
อะไร
หมาโอ๊ย
คืน
ใบบัวอย่าเบียดเจ๊ดิลูก
อุ๊ย
อ้าย
แล้วตัวนี้อะไรคะ
งู งู
งูสัตว์เลื้อยคลาน
งูงูชอบหากินตอนกลางคืนตลอด
อืม ที่ตอนเย็นที่แม่ไม่เข้าบ้านอ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นกลางคืนเด็กๆเดินออกนอกบ้านได้ไหมคะ
แม่บัวจะออก อืมอุ้ย
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะกล
พอดีเลย
างคืนออกนอกบ้านได้ไหม
ไม่ได้ จะมีสัตว์ดุร้ายมากินเรา
ไม่ได้
มันจะกัดเห็นไหมล่ะเออ
ใช่ค่ะ มันจะกัดเอาอย่างเช่นงูหมา ค่ะอ้าวต่อไป
หรือค้างคาวก็ได้ค้างคาวมาดูดเลือดเราตายเลย
<laughs> อาจจะได้นะ คำถามสำหรับวันนี้นี่
อย่าไปทำนี่นะ
อ้าวคำถามแล้ว
สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติในเวลากลางคืนอุ๊ยอันนี้เขาทำอะไรคะเนี่ย
ตากผ้า
ตากผ้ากับ
ได้ไหมตากกลางคืนได้ไหม
สูบ เวียนเทียนผ้าตากตอนกลางคืนได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรคะ
เพราะไม่มีอะไร
ไม่มีดวงอาทิตย์
ไม่มีแสงแดด
ใช
ไม่มีแสงแดด
่ ไม่มีแสงแดดแล้วผ้าเราจะแห้งไหม
ไม่แห้ง
มันก็จะเหม็น
ไม่แห้งแล้วมัน
มันก็จะเหม็นแล้วเปียก แล้วมันก็ชื้นด้วย
ใช่ค่ะ มันอาจจะเหม็นอับใส่เสื้อผ้าแล้วก็ไม่หอมเพราะฉะนั้นถ้าสมมติตากผ้าเราต้องไปตากตอนไหนคะ
แล้วต้องตากตอนกลางวันที่มีแสงอาทิตย์โผล่มา
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติในเวลากลางคืนก็คือการตากผ้า เอาละมาถึงงานวันนี้ งานวันนี้สมุดดินสอเลยค่ะให้เด็กๆเขียนคำตามแบบ
อืม อืม นี่ นี่นี่นี่นะเหรอ อ่า
อ่านตามคุณครูก่อนค่ะคำที่หนึ่งกลางคืน
อืม อ่ะ ครูก่อน
คำที่หนึ่งกลางคืน
คำที่สองดวงจันทร์
คำที่สองดวงจันทร์
คำที่สามสีขาว
คำที่สามสีขาว
เอสีขาวมันเกี่ยวอะไรกับงานวันนี้นะสีขาวเป็นสีของอะไรคะ
ดวงจันทร์
เป็นสีของดวงจันทร์
ใช่ค่ะคำที่สี่ท้องฟ้า
เราไม่ได้เจอกันก็ต้อง
คำที่สี่แล้วลูกท้องฟ้าอ่านตามคุณครูเร็ว
ท้องฟ้า
ท้องฟ้า
คำที่ห้าดวงดาว
คำที่ห้าดวงดาว
วันนี้มีหลายคำเลยพอยัง
พอแล้ว
ไม่ได้ <laughs> มีอีกคำหนึ่งค่ะคำที่หกนอน
คำที่หกนอน
คำสั้นๆลูกวันนี้มีหกคำกลางคืน
ไป
พูดเสียงกลางคืน
กลางคืน
ดวงจันทร์
ดวงจันทร์
สีขาว
สีขาว
ท้องฟ้า
ท้องฟ้า
ดวงดาว
ดวงดาว
แล้วก็นอน
นอน
นี่หกคำค่ะแล้วก็เขียนชื่อส่งคุณครูด้วย ลงมือได้เลย เขียนวันที่หน่อยปะคะ
หนึ่งก่อนจะลูก
เขียนวันที่ไหมคะ
เขียน
เขียนวันที่วันนี้วันที่
เขียนไหมคะใบตอง
ไม่ใช่ลูกวันที่ตรงนี้ไงวันที่ที่เราเขียนกันเมื่อเช้าไงที่แม่สอนอ่ะ
ใช่เขียนบรรทัดบนเลยค่ะ
วอเนี่ย รอวอ มันทับบนสุดอ่ะ
วันอังคารที่
วอแหวนลูกวอแหวน
25 กรกฎาคมพ.ศ.
น้องก็ไปไหน
2565
อ๋อหนูเก่
เออ เดี๋ยวแม่สอนเขียน
ง อ๋อหนูเก่ง
เขียนสวยๆนะ
น้องจะทำดิ
ได้เลย อย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะ
อืมใช่
ใช่ค่ะเขียนสวยๆตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะใบตอง
อืม เป็นแบบ
โอเค
เขียนวอแหวน
โอเค
โอเคค่ะสิวอแหวนลูกวอแหวน
โอเคค่ะ พรุ่งนี้ส่วนหนูเรียนเนี่ย
ค่ะ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นคุณครูปิดหน้าจอนะคะแล้วเดี๋ยวคุณครูแคปหน้าคำให้ใบตองดูโอเคไหมคะจะได้ดูง่ายๆจะได้จดตามหน้าจอโทรศัพท์ได้เลยนะคะ
โอเค ค่ะ
โอเคปะ
อืม
เขียนสวยๆนะ
ค่ะ
ค่ะ
รอดูอยู่
โอเค
นะคะเขียนสวยๆนะคะ
คุณครูพ่อคุณครู
ค่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้มาเรียนด้วยนะ
โอเคค่ะ
ตอนบ่ายโมงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเรียนกันใหม่นะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้บ่ายโมง
บ่าย
นะคะบ่ายโมงมาเจอกับคุณครูใหม่วันนี้คุณครูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีสวยๆ
คร
สวัสดี
ับ
สวัสดี
ค่ะบ๊ายบายตั้งใจเขียนหนังสือนะคะลูก